สวัสดีค่ะ อาจารย์วนีย์ณัทนะคะหรือโค้ชจันจากช่องรายการดวงพยากรณ์วันนี้จะมาทำนายดวงชะตานะคะ ของคนเกิดทั้ง สิบสอง ราศีเกิด ประจำวันที่ สิบหก มกราคม ถึง สามสิบเอ็ด มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ก็ติดตามรับฟังกันได้นะคะ ว่าดวงชะตาของคุณนะคะทั้งในเรื่องการงาน การเงินความรัก แล้วก็สิ่งที่ควรระมัดระวังในช่วงครึ่งเดือนแรกเดือนมกราคมหรือช่วงต้นปีค่ะ ทิศทางดวงชะตาของคุณจะเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ ติดตามรับฟังกันนะคะ สำหรับราศีต่อไปค่ะเป็นลำดับของท่านที่เกิดราศีเมษและเกิดระหว่างวันที่ สิบห้า เมษายนถึง สิบสี่ พฤษภาคม ชาวราศีเมษค่ะอธิษฐานนะคะอาจารย์สับไพ่เก้าครั้งเลือกไพ่สิบสองใบตามตำแหน่งสิบสองภพจากราศีนะคะถ้าพร้อมเริ่มเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า จากนั้นก็เลือกไพ่สิบสองใบค่ะคำทำนายนี้เป็นคำทำนายดวงชะตาโดยรวมทั่วไปนะคะไม่ได้เจาะจงว่าเป็นดวงชะตาของชาวราศีเมษท่านใดท่านใดรับฟังอยู่และต้องการดูดวงส่วนตัวจากวันเดือนที่เกิดเวลาเกิดของตนเองเพื่อเป็นแนวทางต่างๆกับเหตุการณ์ที่เข้ามานะคะก็ สอบถามเรื่องการดูดวงส่วนตัวได้ในช่องทางต่างๆใต้คลิปนี้และท่านที่สนใจในส่วนของ อีบุ๊ก นะคะเป็นคำทำนายดวงชะตาล่วงหน้าทั้งเรื่องการงานการเงินความรักและก็คำแนะนำต่างๆครบทั้ง สิบสอง เดือนในราศีเกิดของคุณเองในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีอีบุ๊กเพื่อวางแผนชีวิตนะคะกับเรื่องต่างๆที่มีเข้ามานะไม่ว่าจะเรื่องอื่นใดก็ตามเราจะได้วางแผนตัวเองถูกว่าเราควรเตรียมพร้อมกับสถานการณ์ต่างๆที่มีเข้ามาอย่างไรนะคะ อาจารย์ทำนายละเอียดนะคะเป็นการทำนายราศีเกิดร่วมกับดวงเมืองนะคะท่านใดสนใจอีบุ๊กของอาจารย์ก็สอบถามเข้ามาได้ในช่องทางต่างๆใต้คลิปนี้เช่นกันค่ะมาค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าคำทำนายดวงชะตาชาวราศีเมษในช่วงครึ่งเดือนหลังเดือนมกราคมเป็นอย่างไรค่ะต้องบอกก่อนนะคะว่าชาวราศีเมษเนี่ยเป็นชาวธาตุไฟไฟในใจร้อนอยู่แล้วนะคะโกรธง่ายหายโกรธเร็วเป็นคนคิดเร็วทำเร็วตัดสินใจเร็วไวอะค่ะนะแล้วก็ไพ่ประจำราศีเมษคือไพ่จักรพรรดิจะสังเกตว่าจักรพรรดิเนี่ย จะเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือทุกคนนะมีความเป็นผู้นำเชื่อมั่นในตัวเองสูงแต่บางครั้งก็ไม่ค่อยรับฟังใครนะเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังในเรื่องของอารมณ์ความใจร้อนนะนี่ความเป็นตัวของคุณนะจะมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือคุณเยอะก็ค่อยเลือกหน่อยละกันค่ะว่าควรคิดอ่านอย่างไรนะคะและนี่คือหน้าไพ่ของคุณในช่วงครึ่งเดือนหลังเดือนมกราคมและเริ่มต้นจากแต่ละตำแหน่งกันละกันนะเดี๋ยวอาจารย์ขยับไพ่หน่อยเริ่มต้นจากเริ่มต้นจากตำแหน่งที่หนึ่งค่ะตัวตนของคุณสถานการณ์ต่างๆในช่วงครึ่งเดือนหลังเดือนมกราคมค่ะคุณได้ไพ่ห้าดาบมีความลังเลใจอะไรบางอย่างนะกับการตัดสินใจจะไปต่อจะพอแค่นี้หรือจะทำอย่างไรดีกับเหตุการณ์ที่มีเข้ามาจะตัดสินใจจะปรับจะแก้ไขจะลงมือทำอย่างไรเราดูกังวลใจเราดูไม่ชัดเจนเราดูยึกยักอ่ะเหมือนยังไม่ชัดเจนจะตัดสินใจก็ยังพะว้าพะวงห่วงคนรอบข้างห่วงผลลัพธ์จากการตัดสินใจห่วงผลลัพธ์จากการกระทำว่าจะมีอะไรติดตามมาไหม ลังเลไปหมดสับสนวุ่นวายใจตัดสินใจไม่ถูกไม่รู้จะเลือกอย่างไรสับสนดูใจมันวุ่นวายนะคะมาดูตำแหน่งเรื่องการกระทำการงานกันหน่อยค่ะไพ่สิบดาบมาด้านบนสองเหรียญมีไพ่ชัดเมนตำแหน่งความสำเร็จราชินีเหรียญอาจารย์มองว่าชาวราศีเมษคะจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างเป็นการจบเพื่อเริ่มต้นใหม่เป็นการแก้ไขปัญหาที่ยืดเยื้ออึดอัดวุ่นวายใจมานานคุณจะพบทางออกคุณจะพบลู่ทางอะไรบางอย่างถึงแม้ว่าการกลับไปครั้งนี้จะต้องเป็นการกลับไปเจอปัญหาเดิมๆซ้ำๆแสดงว่าเรื่องของการงานจะเกิดการเปลี่ยนแปลงใครที่รองานใหม่อยู่จะได้งานใหม่แต่งานนั้นก็ยังไม่พ้นว่าเป็นรูปแบบเดิมเป็นลักษณะเดิมๆซึ่งอาจจะเจอคนลักษณะเดิมๆหรือปัญหาเดิมๆเช่นเดียวกันด้วยก็ได้เพราะฉะนั้นก็ต้องเตรียมความพร้อมนะคะต่อให้เรามีการโยกย้ายเรื่องงานเกิดขึ้นมีการย้ายงานเก่าไปทำงานใหม่หรือเปลี่ยนแปลงลูปงานเปลี่ยนแปลงสถานที่เปลี่ยนแปลงแผนกแต่ก็ยังไม่วายที่เราจะเจออะไรที่มันเดิมๆเรื่องวนเก่าๆมันจะวนมาเพราะฉะนั้นวิธีการแก้ของคุณคือทำในสิ่งที่ถูกต้องอะไรที่ไม่ชัดเจนไม่ถูกต้องอย่าไปยุ่งเกี่ยวชัดเจนในการกระทำและตัดสินใจให้ชัดเลยนะคะว่าเราจะแก้จะปรับอย่างไรกับเรื่องที่เกิดขึ้นเพราะการเปลี่ยนแปลงมาถึงแล้วคุณจะพบลู่ทางอะไรบางอย่างจะมีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือคุณให้โอกาสให้คำแนะนำคุณจะพบทางออกกับปัญหาที่มันกำลังยืดเยื้อมานานได้เรียกได้ว่าท้ายที่สุดของความอึดอัดใจลังเลการไปเจอเรื่องราวเก่าๆหรือการเปลี่ยนแปลงที่คุณหลีกเลี่ยงไม่ได้มันจะเป็นเหตุการณ์ฉับพลันที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ไม่คาดคิดมาก่อนว่าจะเกิดขึ้นก็เกิดขึ้นจะวนกลับไปเจอเรื่องเดิมๆคนเดิมๆปัญหาเดิมๆทางออกคือเปิดใจรับฟังคำแนะนำจะเหมือนเทวดาจะนำทางคุณหรือจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยนำทางคุณผู้ใหญ่จะหยิบยื่นความช่วยเหลือให้หรือผู้ใหญ่เมตตาเรียกได้ว่าท้ายที่สุดบทสรุปของรูปแบบการงานการกระทำที่เป็นปัญหาอยู่เนี่ยมันจะพบทางออกแต่คุณต้องเปิดใจฟังแต่เตรียมพร้อมและการค่ะกับการเปลี่ยนแปลงเรื่องของการกระทำและการงานที่มันจะวนกลับมาอีกแล้วนะเตรียมพร้อมนะเรื่องของการเงินไม่ค่อยสะพัดเท่าไหร่ยังกึ่งๆอยู่นะคะอาจจะมีเรื่องเงินที่โดดเด่นแต่เหมือนต้องติดตามหน่อยอะเงินมันยังไม่ได้แบบสะพัดนะคะแต่ไม่ถึงกับว่ามันติดขัดนะมันมีเข้ามาให้คุณได้ใช้จ่ายแต่ก็ต้องระวังรายจ่ายนะมันจะมีรายจ่ายอะไรบางอย่างที่แบบเหมือนใช้จ่ายเกินตัวเพลินน่ะและไม่ได้ควบคุมในเรื่องค่าใช้จ่ายระวังค่ะการเงินจะสะดุดนะคะไพ่เจ็ดดาบมามันเหมือนชักหน้าไม่ถึงหลังมันเหมือนกับว่าเงินเข้ามาน้อยแต่รายจ่ายเยอะทำให้คุณเกิดสภาพการเงินที่ไม่คล่องตัวเกิดขึ้นต้องวางแผนดีๆนะคะถามว่าเงินเป็นเงินหมุนไหมเป็นเงินหมุนแน่นอนคุณต้องวางแผนเลยว่าถ้าเงินเข้ามาก้อนนี้แล้วคุณจะใช้จ่ายอะไรให้มันลงตัวที่สุดอะไรที่ไม่จำเป็นตั้งตัดไปก่อนนะคะใช้จ่ายในสิ่งที่จำเป็นเพราะฉะนั้นชาวราศีเมษเนี่ยในช่วงครึ่งเดือนหลังเดือนมกราคมเนี่ยงดเว้นการลงทุนทุกรูปแบบโชคลาภไม่โดดเด่นวางแผนเรื่องของการเงินใช้ในสิ่งที่จำเป็นเพราะเงินยังต้องติดตามรอเงินอะไรอยู่ต้องตามค่ะเพราะเงินยังไม่ได้ตามกำหนดการเท่าไหร่อาจจะมีความคลาดเคลื่อนเลื่อนออกไปทำให้รายจ่ายของเรามันรอมันรอจ่อคิวเยอะและรายรับมันสะดุดนิดหนึ่งเพราะฉะนั้นก็ต้องวางแผนนะคะแล้วแต่ว่าถามว่าถ้าเกิดว่าเราพูดคุยกับใครในเรื่องของการเงินก็จะมีผู้ใหญ่หยิบยื่นความช่วยเหลือด้านการเงินให้แต่คุณก็ต้องตัดสินใจดีๆวางแผนดีๆพูดคุยดีหรือไม่ก็ตั้งหลักก่อนค่ะว่าเราจะจัดการวางแผนเรื่องเงินอย่างไรเพราะไม่งั้นเนี่ยมันก็จะกลายเป็นว่ายุดภาวะพะวงรายจ่ายเยอะเกินตัวแต่รายรับเข้ามานิดหน่อยไม่พอบริหารไม่ลงตัวเดี๋ยวเป็นกลายปัญหาเรื้อรังได้เพราะฉะนั้นการเงินไม่โดดเด่นวางแผนเรื่องค่าใช้จ่ายงดการลงทุนทุกรูปแบบค่ะ ความรักคนมีคู่มีเก้าดาบมากังวลใจนะอาจจะมีเรื่องที่คุณไม่สบายใจเกี่ยวกับเรื่องของความรักความสัมพันธ์หรือคู่ครองหรือบางทีคุยกันไม่เข้าหูกลายเป็นเรื่องทุกข์ใจไม่คุยกันเครียดกังวลอึดอัดหรือมีปัญหาในความสัมพันธ์เกิดขึ้นต้องระวังเรื่องความสัมพันธ์ระวังความปรารถนาความต้องการอะไรบางอย่างที่มันซุกซ่อนมากจนเกินขอบเขตหรือมีการแสดงออกอะไรบางอย่าง ของคนรักคู่ครองเราที่ดูใจร้อนเอาแต่ใจความปรารถนาเกินจนเราแบบควบคุมไม่ได้ก็ต้องระวังถึงบอกว่าทำในสิ่งที่ถูกต้องอะไรที่ไม่ถูกต้องห้ามไปยุ่งเกี่ยวเด็ดขาดชัดเจนต่อคนรักคู่ครองเขาไว้แล้วก็อย่าไปทำอะไรที่มันดูนอกลู่นอกทางเพราะไม่เช่นนั้นเนี่ยเดี๋ยวความรักไม่ลงตัวการเงินสะดุดการงานไม่ชัดเจนเดี๋ยวมันจะกลายเป็นปัญหามารุมมาตุ้มคุณนะคะคนโสดค่ะระวังนิดนึงค่ะคนที่เข้ามาเหมือนมีอะไรปิดบังเจ็ดดาบแนะนำว่าเป็นไปได้อย่าเพิ่งเปิดใจให้ใครในช่วงนี้ระวังความรู้สึกของตนเองจะหวั่นไหวกับอะไรง่ายๆมันเหมือนเข้ามาหลอกล่อเราอะให้เรารู้สึกกระชุ่มกระชวยแต่สุดท้ายแล้วก็ไม่ได้จริงจังกับความสัมพันธ์เพราะฉะนั้นความรักของคนโสดเนี่ยประคับประคองหัวใจไปก่อนงดเว้นในเรื่องการสร้างความสัมพันธ์หรือพัฒนาความสัมพันธ์กับใครเจ็ดดาบดูระแวงมี The Love มามี The Devil มาในตำแหน่งเสียหายแล้วก็ดาบจะไปกับใครในสถานที่ที่เราไม่คุ้นเคยก็ต้องระวังด้วยนะคะเพราะมันเหมือนมีอะไรบางอย่างที่เราดูกังวลคลุมเครือมันกลายเป็นว่าเดี๋ยวจะตกกระไดพลอยโจรกลายเป็นว่าความสัมพันธ์ที่ไม่ได้อยากให้เกิดขึ้นจู่ก็เกิดจู่ๆก็เกิดขึ้นและทำให้เราคิดมากกังวลใจความรักความสัมพันธ์ทั้งคนมีคู่และคนโสดไม่ค่อยเด่นระวังอารมณ์ความปรารถนาทำอะไรก็ยึดสิ่งที่ถูกต้องถ้าไม่ชัดเจนไม่ถูกต้องห้ามไปยุ่งเกี่ยวห้ามลงมือทำหรือจะไปข้องแวะกับใครก็ต้องระวังดีๆนะคะช่วงนี้เหมือนมีคนแบบเข้ามาหวังผลประโยชน์ซะมากกว่านะระวังความรู้สึกของตนเองหน่อยละกันนะคะมันพอดีหรือยังบริหารจัดการดีๆค่ะสิ่งที่ควรระวังสุขภาพร่างกายช่วงนี้จะมีเรื่องของอาการปวดเมื่อยตามกล้ามเนื้อต่างๆระวังนิดนึงค่ะโรคเก่าๆจะวนกลับมารู้สึกกังวลใจไหมโรคเก่าๆจะวนกลับมาปวดหัวปวดท้องโรคกล้ามเนื้อปลายประสาทอักเสบโดยเฉพาะแนวกระดูกสันหลังทั้งหมดพักผ่อนหลับให้เพียงพอนะคะอากาศเปลี่ยนเนี่ยระวังเรื่องของภูมิแพ้ระบบหายใจนิดนึงนะคะแล้วก็ตั้งแต่ช่วงเอวลงไปเหมือนช่วงนี้สุขภาพของชาวราศีเมษไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่ใส่ใจดูแลตัวเองหน่อยนะคะแล้วก็อะไรที่เหมือนกับว่าดูแล้วจะทำให้ร่างกายเราทรุดโทรมพักผ่อนนอนหลับน้อยเนี่ยก็ต้องหลีกเลี่ยงกิจกรรมเหล่านั้นนะคะดูแลตัวเองเยอะๆค่ะร่างกายไม่โดดเด่นการงานเนี่ยไม่ค่อยชัดเจนจะเกิดการเปลี่ยนแปลงการเงินต้องควบคุมใช้จ่ายในสิ่งที่จำเป็นงดการลงทุนทุกรูปแบบความรักไม่โดดเด่นระวังความรู้สึกความปรารถนาที่เกินขอบเขตเรียกว่าชาวราศีเมษเนี่ยมันต้องระวังรอบด้านเลยเป็นกำลังใจให้มากๆเลยนะคะกับทุกๆเรื่องที่คุณต้องเตรียมความพร้อมจุดเปลี่ยนแปลงมาถึงค่ะแต่ถามว่าคุณจะผ่านไปได้ไหมผ่านไปได้ด้วยใครบางคนที่คอยเตือนสติคุณอยู่ใกล้คุณให้กำลังใจคุณผู้ใหญ่ที่คุณเคารพนับถือหรือคนใกล้ตัวคุณคนในครอบครัวคุณก็ได้ก็สังเกตดีๆค่ะคุณจะมีใครบางคนคอยช่วยเหลือให้กำลังใจคุณอยู่เสมอและคอยหยิบยื่นความช่วยเหลือให้คุณในทุกรูปแบบนะคะมีอยู่นะไพ่ตำแหน่งความสำเร็จเป็นราชินีเหรียญคนที่ปรารถนาดีกับเราเสมอและทุกๆเรื่องเพราะฉะนั้นคุณจะผ่านเรื่องราวที่อึดอัดใจว่าวุ่นไปได้ค่ะอาจารย์กำลังใจให้นะคะและนี่คือดวงชะตาของคุณค่ะชาวราศีเมษที่จะเกิดขึ้นในช่วงครึ่งเดือนหลังเดือนมกราคมฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดแบ่งปันออกไปให้คนที่คุณรักแล้วกลับพบกันได้ใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ